สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับรีวิวนี้น่าจะเป็นคลิปวิดีโอสุดท้ายสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ เป็นปืนแต่งอีกหนึ่งตัวเมื่อกี้ หกสี่สอง ตอนนี้ลดลงมาเป็น หกสี่หนึ่ง นะครับ อี เอ็น ซี หกสี่หนึ่ง แต่ง แรง แม่นยำ ทน สวยงามนะอุปกรณ์แต่งมีอะไรกันบ้างมาดูใกล้ๆได้เลยครับ คลิปวิดีโอนี้เมื่อกี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆได้ไปดูมาแล้วนะครับ อี เอ็น ซี หกสี่สอง ตัวนั้นก็จะแต่ง ออกแนว sniper นะครับ ตัวนี้ก็จะออกแนวไรเฟิลจู่โจม เรามาดูอุปกรณ์ภายในที่ช่างยนต์ใส่นะครับ เนื่องจากตัวนี้เป็น คิว ดี สองจุดศูนย์ Gen สี่ เวอร์ชันล่าสุด แต่คุณลูกค้าอยากให้เราทำให้มันพิเศษขึ้นนะครับ แม่นยำขึ้นสวยขึ้น ตัวนี้ลงของแบบ full option นะครับ อุปกรณ์ภายในนะครับ เราใส่สปริงเบอร์ หนึ่งร้อยหกสิบ เอส พี นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ลูกสูบฟันเหล็กของเดิมอย่างที่รู้กันนะครับ โรงงาน อี เอ็น ซี ทำมาก็ เป็นลูกสูบ อี เอ็น ซี นั่นแหละนะ ซึ่งทนแรง จาก สปริงเบอร์ หนึ่งร้อยหกสิบ ก็ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยดีไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่นะครับ เราก็เลยต้องเปลี่ยนเป็น เอส เอส เฟืองนะครับ ต้องขออธิบายอีกอย่างหนึ่งทางหน้าโรงงานหรือว่าหน้ากล่องเขาเขา บอกมาว่าเป็น เฟือง สิบแปดต่อหนึ่ง แต่ตัวนี้จริงๆแล้วมันก็คือ สิบแปดต่อหนึ่ง ลูกครึ่งนั่นเองนะครับ เฟืองตรงนี้สีดำชุบแข็งมาเป็นเฟือง สิบแปดต่อหนึ่ง จริงนะครับ เฟืองตัวที่สอง นะครับ เฟืองกลาง ตัวนี้ นะครับ เป็นเฟือง สิบแปดต่อหนึ่ง เหมือนกันนะฮะแต่ก็เป็นเฟือง สิบแปดต่อหนึ่ง แบบ จะเรียกว่าไงเพื่อนๆ มันเป็นลูกครึ่งอะครับ อ่ะ อย่างตัวเนี้ยเป็นเฟืองชุบแข็ง แต่ตรงเนี้ยไม่ใช่ เป็นเฟืองเดิมอย่างเงี้ยนะเขาก็ผสมผสานเฟืองมา เป็นสูตรของโรงงานเนาะ แต่ด้วยความที่ประสบการณ์ที่เราทำมานะ เราใช้ เอส เอส แท้ไปเลยดีกว่านะสิบหกต่อหนึ่ง แล้วก็บูทที่เป็นบูทแบริ่งเราขอเปลี่ยนเป็นบูทเหล็กเพื่อเพิ่มนะครับ เพิ่มความแข็งแรงทนทาน เวลามอเตอร์กระชากแรง torque มันจะได้ทน ทนทานนะครับ ทนทาน แล้วก็มีเรียง shim ติด derailleur ชุดลมเราใช้เป็นกระบอกลมเต็มนะครับ กระบอกลมเดิมเป็นกระบอกลมหยดน้ำแบบนี้เราก็คืนไปนะครับ แล้วก็ตัว phase ของ phase เดิมของโรงงานนะครับ ก็คือตัวนี้ ชุดนี้นะครับ ชุด phase เดิมของโรงงานที่เป็น phase ตัวเล็ก ๆ แบบนี้ เรายกออกนะครับ คืนคุณลูกค้าเราไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เราบอกได้เลยว่ามันทนความร้อนหรือทนกระแสทนแรงกระชากของสปริงเบอร์แข็งๆได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะมันเป็น phase แค่หนึ่งตัว เราก็ใส่เป็น phase เจด้า two phase slim เหมือนเดิมนะครับ เป็นสูตรของที่เราเลย แล้วก็ตัว เรือน hop อันนี้เป็นเรือน hop อลูมิเนียมของเดิม เอ เอส จากโรงงานนะครับ เรา คุณลูกค้า ให้เราเปลี่ยนเป็นโพมีเทียสแท้นะครับ นี่แพ็กเกจโพมีเทียสนีโอนะ แล้วก็ยาง hop โพมีเทียสนะ ตัวนี้เป็นเซตของญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ท่อรีดโพมีเทียสแท้ นะครับ ท่อเดิม ท่อเดิมไซส์สองแปดห้า แต่นี่เราใส่ท่อ สามร้อย มิลให้นะครับ แล้วก็มีเพิ่มเพิ่มเติม อันนี้มอเตอร์นะครับ มอเตอร์ มอเตอร์เดิมนะครับ เราใส่มอเตอร์ เอ เอส นะครับ เอ็ม หนึ่งสี่ศูนย์ รอบนะครับ รอบ หนึ่งสี่ศูนย์ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่สิบ นั่นเอง ปลอกและแสงเดิมนะครับ ของเดิมเราคืนคุณลูกค้าหมดนะ แล้วก็คุณลูกค้าให้ใส่ นี่ครับนี่ครับ silencer เก็บเสียงนะครับแต่งภายนอก แต่งภายนอกก็ใส่ silencer เก็บเสียงเนาะ ตอนนี้ท่อเดิม ท่อที่ใส่อยู่มันจะเท่านี้นะครับ ท่อรีดโพญี่ปุ่นนี่นะมันจะเท่านี้ นะครับโผล่มานิดนึงถ้าท่อของเดิมเป็นสองแปดห้าแต่นี่มันเป็นท่อสามร้อยก็จะยาวขึ้นมาอีกเซนกว่าๆนะครับ ก็ใส่เก็บเสียงเข้าไปคุมแต่เราเอาปลอกลดแสงมาใส่ท่อก็อยู่ที่ปากปลอกลดแสงพอดีนะไม่ได้เกินปลอกลดแสงออกไปนะครับตัวนี้ ถ้าวันไหนเราไม่อยากใส่เก็บเสียงเราใส่ตัวนี้มันก็จะ ให้ความรู้สึกท่ออยู่ตรงปากปลอกลดแสงพอดีนะครับ อุปกรณ์แต่งเพิ่มภายนอกตัวนี้นะครับมีเก็บเสียงแล้วหนึ่งนะครับ แล้วก็รางเสริมที่เราติดเพิ่มเข้าไปตัวนี้อีกหนึ่งชิ้นนะครับราง ราง เอ็ม ไอ นะครับราง M-Lock แล้วก็กิฟมือ Tango Down เป็น Tango Down แบบตัวเล็กนะครับเล็กสั้นชุด Eotech ห้าห้าแปดบวกซูมหลังพับข้างได้นะครับตัวนี้ชุดเทพนั่นเองนะฮะมีแค่นี้นะครับอุปกรณ์ที่แต่งภายนอกในเรื่องของหูช้างท้าย ซี จี อาร์ แล้วกิฟมอเตอร์ เอ็ม โอ อี เนี่ยโรงงานเขาให้มาอยู่แล้วนะครับก็จะมีเก็บเสียงรางกิฟมอเตอร์ไอ้กิฟมือจับหน้านะครับเก็บเสียงรางกิฟมือจับหน้าชุดซูมหลัง Eotech ห้าห้าแปดบวกซูมหลังปึ๊บมาบอ่ะมานี่ ครับ เพื่อนๆท่านใดที่ชอบก็กดไลค์ให้เขาด้วยนะครับตัวนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณลูกค้าด้วยที่อ่า ดีลกับเราคุยกับเราแล้วก็จบกับเราในรูปแบบที่ถูกใจของคุณลูกค้านะครับฝีมือการปรับแต่งช่างแบงค์เป็นผู้ นี่ช่างแบงค์แต่งเนาะอ่าช่างแบงค์แต่งนะครับช่างแบงค์กับช่างบอสวันนี้ช่างบอสเป็นตากล้องช่างแบงค์เป็นคนปรับแต่งนะครับแล้วก็ผมก็จะช่วยดูให้อีกทีนึงในเรื่องของกลุ่มกระสุนป่ะเดี๋ยวเรามาทำรีวิวทดสอบกันเรื่องกลุ่มกระสุนก่อนไปขออนุญาต ชั่งน้ำหนักก่อน ตาชั่งเป็นศูนย์ศูนย์แล้วนะครับ ปึ๊บน้ำหนักแบบนี้หนักไหม
สามโลสามครับ
สามโลสาม ความยาวเลยช่างบอส แปดสิบ
แปดสิบเซนครับ
ลงกล่อง Solid Case ได้สบายเลยครับตัวนี้เพราะกล่อง Solid Case แปดสิบสี่ แปดสิบนี่สบายเป๊ะ เอ่อดึงท้ายออกสุด เก้าสิบกว่า แน่นอน อ่าแปดสิบแปด สิบแปด ความสูงก็จะอยู่ราวๆ โอ้ลงกล่องได้สบายครับเพราะกล่องมันฟุตกว่า
ยี่สิบห้าเซน
ใช่ครับสบายสบายเลย เรามาดูวิธีการใส่แบตเตอรี่นะครับสำหรับตัวนี้มา สไลด์ท้ายเข้าออกใช่ไหมครับสไลด์ท้ายเข้าออก แนะนำให้ใช้ ติดไขควงไว้ในกระเป๋านะครับไขควงแบนกดตรงนี้นะครับ ดึงตัวนี้ลงอ่าดึงเปิดตัวนี้เปิดตัวนี้ลงนะครับกดลงแล้วดึงกดลงไปแล้วเอานิ้วดัน เลื่อนออกมา แบตเตอรี่ในชุดแต่งตัวนี้จะเป็น ยี่สิบ ซี นะครับ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์บวกชุดชาร์จ บี สาม Balance Cell นะครับสำหรับตัวนี้ ต่อปลั๊กเข้าไปนะครับ ยัดแหวนเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็พับ ประมาณนี้นะครับ เวลาวิธีวิธีเก็บท้ายนะครับ พับเก็บประมาณนี้ อย่างนี้นะครับปึ๊บเข้ามา ตัวหกสี่สองเมื่อกี้ที่เราทำรีวิวก็ทำแบบเหมือนกันนี้นะครับ เป็นท้าย ซี อาร์ นะครับ แบบนี้เข้ามา แล้วเวลาเราใส่กลับ ก็กดลงตรงนี้นะครับ แค่นี้เอง จริงๆมันมีวิธีวิธีหนึ่งง่ายๆนะเพื่อนๆ ใช้หกเหลี่ยมเปิดตรงตูดเนี้ย บนล่างเปิดออกแล้วใส่แบตเข้ามาได้ แต่วิธีที่ผมทำเนี่ยส่วนตัวผมแล้วมันง่ายมันเร็ว ก็ใช้วิธีนี้ดีกว่าเนาะ โอเคฟังเสียงนะครับ ป่ะเซฟ เติมลูกกันก่อนก่อนไป เราจะใช้ลูกกระสุน ศูนย์จุดสองศูนย์ ในการทดสอบนะครับ แล้วก็ไปยิงวัดความเอ่อยิงวัดกลุ่มกระสุนหลังร้านนะครับ แต่ความแรงที่ ห้าร้อย ถ้าต้องการความแม่นยำเราจะจัดเป็นลูก ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ศูนย์จุดสองห้า ไว้ให้คุณลูกค้านะครับ เวลาใส่ลูกเข้ามาเนี่ย สามร้อย นัด แล้วก็ปั่นนะครับ ปั่นเกานิดนึง มา ความเร็วกระสุนนะครับ ห้าร้อยสามสิบเก้า โพมิเชียสนะครับ เดี๋ยวดูออโต้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบสอง โอ้มาแล้ว ลมมาแล้ว ชุดโพนะครับ ชุดโพ ห้าร้อยสี่สิบแปด เลท สิบเก้า สิบเก้า บอล สิบแปด สิบเก้า บอลมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ แบบ ยี่สิบ ซี เลท ยี่สิบ บอล ห้าห้าสอง บาทเดี๋ยวเราไปดูกลุ่มกระสุนกันครับ อันนี้ลูกแบบบินมากๆ เพราะว่า เขาเอาลูกสองห้ามาตั้งให้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตคลาย hop ก่อน คลาย hop ก็ตรงนี้นะครับ หมุนทวนเข็มนะครับ หมุนทวนเข็มมา hop มันจะมุดลง อ่าเนี่ยเริ่มมาละนะครับ มันต่ำไปใช่ไหมครับ มันต่ำไป ยิงเมื่อกี้มันเหิน เมื่อกี้มันมุดนะครับ แล้วพอพอมันมุดลงผมดันไปข้างหน้านิดนึงนะครับ เพื่อหาระยะของมัน เขาเรียกว่าปรับ hop up เนาะ โอเค เอาแล้วนะ ดีแล้วนะ ขออนุญาตปั่นแม็กก่อน โอเค ลูกหมดพอดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้สำหรับ ชุดแต่งแรงแม่นยำของโพรมีเทียส กลุ่มกระสุนก็วิ่งดีนะครับ ความเร็วขนาดนี้ ให้ยิงเป็นชุดเอานะครับ พยายามยิงเป็นชุดเพราะว่าเป็นปืนแต่งแรงนะครับ สำหรับรีวิวนี้ก็อีกหนึ่งรีวิวนะครับ เป็นผลงานเก็บไว้ที่ร้านนะครับ ช่างยนต์ขอลาไปก่อนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกัน ถ้าชอบก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ